จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะ มาดูกันนิดนึง สดๆร้อนๆเลยค่ะ ดูกันนิดนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ดูกันก่อน ดูกันก่อน แป๊บนึง ดูกันสดๆเลยค่ะ ดูกันสดๆเลย ถามว่าดูอะไรใช่ไหมคะ วันนี้จะให้ดูกันสดๆเลย ดูบนหน้าถาดนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าเนาะ ความจริงแล้วน่ะ จะต้องหยุดได้แล้ว หยุดทอดได้แล้วนะ เพราะว่าขายหมดแล้ว แต่ลำจวนยังไม่หยุด ยังบ่หยุดจ้ะ ยังทอดต่ออีกกระทะหนึ่ง ไว้เพื่อสำหรับผู้ที่มาที่หลังจ้ะ แล้วมาเปิดกล้องเว้าเรื่องหยัง เว้าไปนำทอดไปนำ เว้าเรื่องเฮาบ่ต้องไล่ล่าหาเงินดอกจ้ะ เงินสิไล่ล่าเฮาเอง เห็นบ่จ้ะ เงินสิไล่ล่าเฮาเอง แต่นะ มือหนึ่งก็ทอดไปนำ อีกมือก็ทอดด้วย ปากก็พูดไปค่ะ อยากมาเล่าให้ฟังเห็นกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ เห็นกันสดๆร้อนๆเลย นี่นะคะ กล้วยทอดในกระทะ บ่ว่าสิเฮ็ดกิจการอิหยังก็คือกันล่ะจ้ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ช่าง ถ้าคุณเข้าใจสิ่งหนึ่งและหลายๆสิ่งที่ประกอบกันเนาะ มันจะทำให้คุณไม่ต้องไปไล่ล่าหาเงิน เงินจะไล่ล่าหาคุณเอง เงินจะมาหาคุณเอง เจ้าเคยเว้าบ่จ้ะ เคยได้ยินบ่ ที่ว่า เจ้าเคยนึกในใจจักหน่อยบ่ ว่า เอ้า เป็นหยังข้อยต้องออกไปหาเงินซุมื้อซุมื้อแท้ เงินคือบ่แล่นมาหาข้อยแน่ ว่าซั่นว่า เคยได้ยินบ่ เคยได้ยินผู้ใดเว้าแบบนี้บ่ นี่ล่ะ เดี๋ยวลำจวนสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ อันใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์กะกดไลค์กดแชร์ออกไป อันใดที่บ่สนใจ คิดว่าบ่เป็นประโยชน์กะบ่ต้องเก็บเอา เดี๋ยวลำจวนขออนุญาตตักกล้วยขึ้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ฟังต่อ แป๊บหนึ่งนะคะ ดูกันสดๆร้อนๆเลย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มา โอเคมา ชมกันต่อค่ะ นี่นะ ร้อนมากเลย มาค่ะ มาชมกันต่อ ร้อนมากเลย ตักขึ้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เว้าเรื่องหยังวะติ เรื่องเงินไหลล้า เงินมาหาเจ้า ประโยคก็คือเงินไหลล้า เฮาบ่ต้องออกไปไล่ล่าเงิน มันต้องประกอบด้วยอิหยังแหน่ ก่อนอื่นเฮาต้องเข้าใจก่อนเด้อจ้ะ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง มีความเชื่ออย่างหนึ่ง แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านหลายๆคน บ่ว่าสิเป็นครูเป็นโค้ชนะ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จมา เพิ่นก็เว้าเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ เงินบ่แม่นเศษอิหยังสักอย่างเด้จ้ะ เงินนี่เขาเป็นพลังงานเด้ เงินเขาเป็นพลังงาน ให้เบิ่งว่าเงินเป็นพลังงานแบบใดวะติ ถ้าเฮาสิมาบอกว่า เงินเป็นเพียงเศษกระดาษแผ่นหนึ่ง หรือว่าเหรียญหนึ่ง เป็นวัตถุอิหยังสักอย่างหนึ่งแท้ๆ บ่แม่น คุณค่าของเงินนี่ มันมีมากมาย คันเจ้าบ่มีเงิน เจ้าสิอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างสิยากแหน่ ถืกบ่จ้ะ ถ้าผู้ใดไม่มีเงิน อยู่ในสังคมก็อาจจะยากนิดนึง ถืกบ่ เจ้าว่า เห็นจริงตามลำจวนว่าบ่ เฮาต้องเข้าใจความหมายของเงินก่อน แล้วเป็นหยังจึงว่าเงินคือพลังงาน เงินเป็นพลังงานที่ประกอบด้วยความรัก แม่นจ้ะ เจ้าลองเบิ่งติ ถ้าแม่นเจ้ามีเงินจัก 10,000 นี่ เอา เงินหมื่นที่ได้ไปหว่างใดๆ นี่ เจ้าลองเอาเงินหมื่นมาซื้อน้ำเมา บ่แม่นแต่น้ำเมาดอก ของอย่างอื่นก็ดี สุรุ่ยสุร่าย จ่ายออกไป จ่ายออกไป โดยที่บ่ได้มีความฮักความหวงแหนในเงินหมื่นนั่นเลย แป๊บเดียวแค่นั้นแหละจ้ะ เงินก็สิจากเจ้าไปในพริบตาเลย แม่นจ้ะ จากไปในพริบตาเลย ให้เข้าใจเรื่องเงิน เงินนี่เป็นพลังงาน พลังงานแล้วต้องประกอบด้วยความฮัก เฮ็ดจั่งใดล่ะลำจวนเอ้ย เงินจั่งสิไล่ล่าเฮา ว่าซั่นว่า เฮาบ่ต้องไปไล่ล่าเงิน นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่เงินสิอยู่นำเฮาโดน แล้วก็เงินสิหลั่งไหลเข้ามาหาเฮา อันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ประสบความสำเร็จ เพิ่นก็บอกก็กล่าวมาแล้วเนาะ เว้าง่ายๆ เอา เปรียบเทียบจักหน่อยเด้อ เดือนนี้เดือนตุลาคม เดือนตุลาหลังออกพรรษาแล้ว สิมีบุญกฐินแม่นบ่เจ้าว่า บุญกฐินเด้อ บุญกฐินทุกวัดที่เพิ่นมีพระอยู่ครบ ที่มีพระจำพรรษาอยู่ครบ บางวัดยอดกฐิน พอทอดกฐินเสร็จแล้ว ได้เป็น 2 ล้าน 3 ล้าน ยอดเงิน 2 ล้าน 3 ล้านบาท ลางเทื่อวัดน้อยๆ ที่อยู่ชุมชนน้อยๆ แหน่ เพิ่นก็ได้หลักแสน เฉียดหลักล้าน วัดใหญ่ๆ ก็หลักล้านขึ้นไป สังเกตบ่ว่า พระเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ เพิ่นได้ไปร้องขอผู้ใดบ่ ขอเงินแหน่ ขอเงินแหน่ มาทอดกฐินแหน่ มาทอดกฐินแหน่ ก็บ่แม่นเด้จ้ะ บ่แม่น พระเพิ่นบ่ได้ไปไล่หาเงินอยู่ไส เงินอยู่ไส มานี่ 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 บ่แม่นแบบนั้นเด้จ้ะ ลำจวนใช้ภาษาอีสานนี่ฟังออกบ่จ้ะ หวังว่าคงสิฟังออกเนาะ พระเพิ่นมีความไว้วางใจ เพิ่นมีศีลเด้จ้ะ เมื่อเพิ่นมีศีลแล้วจิตใจเพิ่นก็ไว้วางใจว่า ทุกปีก็ต้องมีผู้มาทอดกฐินคือเก่า ญาติโยมเพิ่นที่เพิ่นศรัทธา เพิ่นทำจิตทำใจดี พระเพิ่นมีศีลรักษาศีล ทำจิตทำใจให้ผ่องใส ให้ผ่องใสน่ะ บ่อึดแต่ผู้ที่สิจองเป็นเจ้าภาพกฐิน เจ้าว่าแม่นบ่ เสียงรถดังแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าลำจวนเว้าแบบสดๆให้ฟังเลย เว้าแบบสดๆให้ฟังเลย เมื่อกี้บนถาดของลำจวนนี่มันเกลี้ยงตับเลยเด้อจ้ะเด้อ กล้วยทอดกระทะสุดท้ายเพิ่งทอดขึ้นใหม่ๆร้อนๆนะคะ เพราะว่ายามเว็นขายเบิดไปแล้ว บัดนี้ก็เลยว่ามันบ่ทันได้ค่ำแท้ ก็เลยทอดอีกหนึ่งกระทะหนึ่ง ก็เลยมันปิ๊งขึ้นมา ก็เลยมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ ว่าเฮาบ่ต้องไปไล่ล่าเงินดอกจ้ะ เดี๋ยวเงินสิเข้ามาหาเฮาเอง หลั่งไหลเข้ามาหาเฮาเอง ถ้าเฮาฮู้ความลับนี่ ลับก็บ่ลับ ลำจวนเอามาเว้าสู่ฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เว้าบอกมาเนาะ ลำจวนก็ไปเรียนรู้มา ไปศึกษามา และหลายๆอย่างก็ประสบความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากลำจวนเอง ประสบการณ์เกิดขึ้นจากลำจวนเอง ตัวลำจวนเอง นั่นก็คือเด้อ เฮ็ดจั่งใดสิให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาเฮา อย่าลืมว่าเงินเป็นพลังงานที่ประกอบด้วยความรัก ถ้าเจ้าบ่ฮักเงิน เงินบ่มาหาเจ้า เงินบ่มาหาเจ้า ถ้าเจ้าบ่ฮักเงิน เงินบ่มาหาเจ้า แล้วเงินแม่นเงินมาหาเจ้าจั่งเงินหมื่นจั่งซี้ เอา เงินหมื่นที่เพิ่นได้ไปเนาะ เพิ่งได้ไปกันทุกคน แทบทุกคนล่ะจ้ะ รอบแรกเพิ่นก็ได้ไปแล้ว สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการเนาะ นั่นล่ะ ถ้าเจ้าบ่ฮักเงินนะ แป๊บเดียวเงินหมื่นเบิด เพราะฉะนั้นเงินนี่ต้องประกอบด้วยความรัก เพราะว่าเงินเป็นพลังงาน ประกอบด้วยความรัก เจ้าต้องฮัก เจ้าต้องทะนุถนอม เสมือนว่าเขาเป็นแฟนเฮาพุ้นน่ะจ้ะ ให้ฮักเขาแบบนั้น ทะนุถนอม บอกฮักเขาแบบนั้น แต่มื้อใดที่เจ้าจำเป็นต้องจ่ายออกไปน่ะ ให้เจ้าจงภูมิใจเถิดว่า เออ นี่ล่ะเนาะ คือการแลกเปลี่ยน เจ้ามีเงิน เจ้ามีเงิน เจ้าเอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าหรือวัตถุดิบต่างๆ ที่เจ้าต้องการ แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ คือลำจวนเนี่ย ลำจวนได้เงินมา ลำจวนก็เอาไปเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบ เพื่อที่สิมาทำทุนต่อ ลำจวนฮักทะนุถนอมเงิน แล้วลำจวนก็เอาเงินไปหมุนเวียน ขณะที่เฮาไปหมุนเวียนไปแลกเปลี่ยนสินค้ามานี่ จิตใจเฮาต้องแจ่มใส ประกอบด้วยจิตใจที่แจ่มใส เย็นสบาย อย่าสะไปย้านเงินเบิด เพราะว่าเฮาบอกเลยว่า เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เงินเด้อ ผู้ข้าได้มาแล้ว ผู้ข้าก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบนี่ก็เอามาเฮ็ดวัตถุดิบแล้วก็เอามาสร้างมาแปลง มาลงทุนต่อ ก็แปรสภาพออกมาเป็นเงิน เงินก็ขยายออกไปอีก ขยายออกไปอีก เพราะว่าเฮาเฮ็ดด้วยความฮัก เฮาฮักเงิน ฮักทะนุถนอมเงิน แต่เฮาจำเป็นต้องจ่ายออกไป แม่นบ่เจ้าว่า พระเพิ่นมีศีล จิตใจเพิ่นสบายแช่มชื่น ทุกๆ ปีก็มีผู้มาทอดกฐิน เพิ่นบ่ต้องไปไล่ล่าเงินเลย บ่ต้องไป บีบบังคับผู้ใด มาเด้อ เจ้าต้องมาทอดกฐินวัดนี้ เจ้าต้องมาแบบนั้นแบบนี้ บ่แม่นจ้ะ คือเฮาทำมาหากินนี่ก็คือกัน เปรียบเทียบแล้ว เฮาเฮ็ดงานหาเงิน เฮ็ดงานเก็บเงินนี่ก็คือกัน แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนี่คือกัน เฮาก็ได้เงินมา ได้เงินจากลูกค้ามา เฮาก็ไปเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบ ไปซื้อวัตถุดิบมา แล้วก็มาจำหน่ายจ่ายแจก มาเฮ็ดผลิตภัณฑ์ แล้วจำหน่ายจ่ายแจกให้ลูกค้า ลูกค้าเพิ่นมีเงิน เพิ่นก็เอามาแลกเปลี่ยนวัตถุดิบเฮา แลกเปลี่ยนสินค้า แลกเปลี่ยนขนม ซื้อกล้วยทอด มันทอดเนี่ยจ้ะ เฮาได้เงินเฮาก็เอาไปซื้อน้ำมัน ซื้อแป้ง ซื้อกล้วย มาลงทุนต่อ มาเฮ็ดต่อ นั่นแหละค่ะ พลังงานความรัก พลังงานของเงิน พลังงานการแลกเปลี่ยน แล้วจิตใจเจ้าก็แช่มชื่น มื้อใดเจ้าขายบ่ดีเด้อ ลำจวนสิบอกแม่ค้า มื้อใดเจ้าขายเงียบ อย่าสะเอ่ยคำว่าขายบ่ดี มื้อใดเจ้าขายสิเงียบๆ ลูกค้าสิน้อยๆ เจ้าเฮ็ดจิตใจให้แช่มชื่นเลย เออ บ่เป็นหยัง มองโลกในแง่ดีตลอด เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาน่า ขายได้ขายดี เดี๋ยวก็เบิด สั่งจิตเจ้าของเลย สั่งจิตสั่งใจเจ้าของ ขายดี ขายดีเดี๋ยวก็เบิด ให้เจ้าว่าจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวก็ขายเบิด เดี๋ยวก็ขายเบิด เพราะว่ามันเป็นพลังงานความรัก เฮาทำออกมาด้วยความรัก ด้วยความแช่มชื่นในหัวใจเนาะ ด้วยความแช่มชื่นในหัวใจ นี่ล่ะจ้ะ นั่นล่ะ ลำจวนก็เลยมาเว้าสู่ฟังสดๆ ร้อนๆ นี่ล่ะ น้ำมันก็ฮ้อนฉ่าๆ อยู่เลย ทอดกระทะสุดท้ายเนี่ยจ้ะ ทอดไปนำเว้าไปนำนี่ล่ะจ้ะ นั่นละ มาได้จั่งได้มาเว้าสู่ฟัง ช่วงนี้ก็เป็นกฐินกาลเนาะ นั่นละ พระเพิ่นมีศีล เพิ่นมีจิตใจแช่มชื่น เพิ่นไว้วางใจ เพิ่นว่าเอาจั่งใดก็ต้องมีญาติโยมมาทอดกฐินล่ะ เพิ่นบ่ได้ไปบีบบังคับผู้ใดให้มาทอดกฐิน ถืกบ่จ้ะ เฮาคือกัน เฮาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเก็บเงินคือกัน เฮ็ดงานแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนสินค้า เฮามีวัตถุดิบ เฮามีสินค้า เฮามีขนมนมเนยเนี่ย แม่ค้าเนี่ย เฮามีกล้วยทอดแม่นบ่ เฮาเฮ็ดขายให้ลูกค้า ลูกค้าเพิ่นก็มีเงินมาแลก เฮาเฮ็ดด้วยความรัก เฮาก็ถ่ายทอดความรักออกไป ถ่ายทอดความรักใส่งานที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี่แหละจ้ะ เนาะ เอาตามนี้เด้อจ้าเด้อ เจ้าลองสังเกตเบิ่งเจ้าของ สั่งจิตเจ้าของโลด เฮ็ดจิตใจให้แช่มชื่น แช่มชื่น แล้วเงินสิหลั่งไหลเทมาหาเจ้า เด้อจ้าเด้อ แปลออกบ่ ฟังออกบ่ ลำจวนใช้ภาษาอีสาน หวังว่าเอฟซีเพื่อนๆ ทุกท่าน ผู้ใดก็ตาม ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ หวังว่าเพิ่นสิให้ได้ประโยชน์ที่สุด เด้อจ้าเด้อ แล้วก็ฝากแหน่ เป็นประโยชน์หม่องใดก็กดไลค์กดแชร์ออกไป ให้ผู้ที่เพิ่นต้องการเงินต้องการได้ฮู้ความจริงหม่องนี้ ให้เพิ่นได้ฮู้ได้เห็นนำ ว่าเฮาบ่ต้องไปไล่ล่าเงิน ปฏิบัติตามนี้ ทำตามนี้ เฮ็ดจิตใจให้แช่มชื่น แล้วเงินสิไหลมาเทมา เงินสิมาไล่ล่าเฮาเอง โดยที่เฮาบ่ต้องไปไล่ล่าเงินเลย เนาะจ้าเนาะ เอาล่ะเนาะ อย่าลืมเด้อ ตามนี้ล่ะ เฮ็ดจิตใจให้แช่มชื่น คิดดีคิดบวกไว้ตลอดเวลา แม่นตลอดเวลาเลยจ้ะ ลบล้างพลังงานลบให้ได้ แล้วเงินสิไล่ล่าเฮา เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ